อัดแล้วได้ยินไหมเอ่ย ก็ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Kontachart Sukluang รหัสนักศึกษา หกแปดสองศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ สี่ ปี ภาคที่หนึ่ง Engineering Drawing จะมานำเสนอตัวอย่างที่ สาม ของ ทู ดี Sketch ฮะ ก็เข้า SolidWorks ฮะ ก็มาที่ Part ฮะ แล้วก็มาที่ Sketch ฮะ เลือก ทู ดี Sketch Front Plane ฮะ เริ่มแรกวงกลมเลยฮะ ที่จุด Origin หนึ่งวง จุดนี้อีกหนึ่งวง ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวค่อยกำหนดเอา แล้วก็เอ่อกำหนดฮะ หนึ่ง ก็เลือกเป็นห้าสิบครับ ก็ นี้ Smart Dimension ห้าสิบครับ ก็ สิบครับ โอ เค จากนั้น วงกลมอันนี้ เอ่อ Smart Dimension เป็นสามสิบครับ ไปใช่ไหม สี่สิบครับ ส่วน ยี่สิบครับ จากนั้นก็ใช้วงกลมสร้างวงกลมข้างในนี้ครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาด อันนี้สิบครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง line เส้นนี้ ซีเพื่อออก ก็ใช้ arc นะฮะ ก็เอา ซีเพื่อออกนะโทษทีครับผิด ใช้ arc นะเอาสักตรงนี้ and ตรงนี้ นี้แล้วกันนะ แล้วก็ใช้ arc เหมือนเดิมครับ จุดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็แบบนี้ฮะ กด E S C เพื่อออกนะ ก็ใช้ Smart Dimension นะ หกสิบครับ ประมาณนี้ว่า ก็กดออกจาก Smart Dimension จากนั้นกด Ctrl ค้าง กดเส้นนี้แล้วก็วงกลมนี้ฮะ ใช่สิ วงกลม แล้วก็ เจนฮะ เส้นนี้ฮะ กด Ctrl ค้าง กดวงกลมนี้ฮะ แล้วก็ Tangent ฮะ นี้ก็เหมือนกันฮะ กดเส้น Ctrl ค้าง กดวงกลม แล้วก็ Tangent ฮะ แล้วก็กดเส้นนี้ฮะ กด Ctrl ค้าง กดวงกลมนี้ แล้วก็ Tangent ฮะ แล้วก็ ตัวค้างกดวงกลมฮะ tangent ฮะ แล้วก็เส้นนี้ฮะ กด Ctrl ค้างกดวงกลมนี้แล้วก็ tangent ฮะ จากนั้นก็เอ่อใช้ใช้เอ่อ polygon ลดลดลดเหลือสามฮะก็วาดสามเหลี่ยมสักประมาณนี้แล้วกันครับ จากนั้นก็สีเพื่อออกก็ใช้เส้นคำสั่งลายฮะ แต่ว่าเป็น for construction ขออนุญาตซูม แล้วก็จุดตรงกลางสามเหลี่ยมฮะ ลากมาตรงนี้มาหนึ่งเส้น สีเพื่อออก แล้วก็ไปที่ลายอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใช้ for construction ลากมาตรงนี้ แล้วก็กด E S C เพื่อออกจากนั้นก็เอ่อใช้ Smart Dimension เส้นนี้ กดเส้นนี้ เอาขนาดเป็นเอ่อสักประมาณ สิบห้าองศาครับ ถูกไป ก็จะได้ประมาณนี้ครับส่วนขนาดของอันนี้ก็เป็นสิบห้าครับ จากนั้นก็ออกจาก Smart Dimension ครับ ซูมออกแล้วก็ซูมเข้าหาอันนี้ ไปที่ Polygon เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยมนะกดเพิ่มสร้างเลยครับ ก็เหมือนกับสามเหลี่ยมครับก่อนอื่นขอใช้ลายแล้วก็ for construction นะฮะ จากเส้นนี้มา ก็กด อี เอส ซี เพื่อออกนะ แล้วก็ใช้ลายแล้วก็ for construction แล้วก็กดจุดกลางนี้แล้วก็กด แล้วก็ใช้ Smart Dimension เส้นนี้และเส้นนี้ครับ เอาเป็น องศาครับ ก็ เส้นวงกลมนี้ครับ เอาเป็นยี่สิบครับ จะได้รูปประมาณนี้นะกดออกจาก Smart Dimension ก่อนนะ สักครู่นะครับเหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไป กดจุดตรงกลางนี้ฮะกด Ctrl ค้างแล้วก็กดจุดนี้ฮะ Vertical ฮะ อ่าใช่จริงด้วยดีครับ vertical โอเคครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอ๊ะ สักครู่นะครับ ขอไปสักครู่ โอเคถูกแล้วครับขออภัยเรียกว่าทำซ้ำนะ ต่อไปคือการใช้เครื่องมือ Extrude นะครับ ก็ ก็ให้เลือก Mid Plane ฮะกดตรงกลางนี้ฮะ แล้วก็เอ่อ สักครู่นะฮะ สิบมิลลิเมตรฮะกดที่ถูกเลยฮะ ก็จะได้รูปอย่างนี้ฮะต่อไปก็คือไปที่ X ตัวสเก็ตฮะ ก็กดวงกลมสามวงเลยฮะ ปาบปาบปาบ จากนั้นก็เลือกขนาดฮะ ไปยี่สิบฮะ คลิกถูกนะฮะ ให้รูปประมาณนี้ฮะ ต่อไปก็คือการเซฟฮะ Save as เลยฮะ มาที่ไฟล์โฟลเดอร์ของผม แล้วก็ ตั้งชื่อว่า Sketch ใช่ตัวที่ Sketch ex ลบ ศูนย์สาม เซฟครับ จากนั้นก็ ก็ไปที่เอ่อเอ่อเอ่อ new แล้วก็เลือก แบบฟอร์มที่เราได้ทำนะ pattern แล้วก็ เราจะนำมาใส่ครับ อ้อใช่ อ้อใช่ใช่ใช่ขออภัยลืมลืม เอ่อเอ่อ กลับมาแล้วครับ ขออนุญาตเอ่อ เปลี่ยน material นิดนึงนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ เอ่อ เป็นยางแล้วกันครับ แล้วก็ เอ่อ ไปที่ New ครับ กดอันนี้ฮะ แล้วก็โอเคฮะ จากนั้นก็ กด View Palette ครับ แล้วก็ เลือก ทู ดี Sketch อี เอ็กซ์ สาม ครับ เอาเป็นฟอนต์มาก่อนเลยครับ ล่างมาครับ เอาสักตรงนี้ก็ได้ครับ ก็อันนี้ กดคลิกถูกครับ จากนั้นเข้ามาที่นี่ครับ เอานี้เอาเป็น isometric ครับ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็ ต้องสเกลแล้วก็ สาม สักครู่นะฮะ ต่อสอง ส่วนอันนี้ก็ เออไม่ใช่นี้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นี่นี่ ดู custom scale แล้วก็ เอ่อ ต่อสอง ก็กด ถูกเลยฮะ จากนั้นก็เอ่อ ก็ใช้ เอ่อ Center Mark วงสามวงนี้ฮะปืนปังโป่ง แล้วก็ เส้นนี้กับเส้นนี้มาชนกันครับ ก็ทำการกำหนดขนาดด้วย Smart Dimension นะครับ ครับแล้วก็กดที่เอ่อ ทำให้สั้นลงครับ ถูก Smart Dimension ต่อ ก็ อันนี้ กด Leader ครับแล้วก็ For Shorten ครับ คลิกถูกครับ ใส่ค่าปกติเลยครับ Smart Dimension ก็ เอ่อ ไม่ใช่อย่างนี้สิ ไป Smart Dimension ครับไปที่ Sketch ใช้ Line แล้วก็ for construction กดลากนี้มานี้ครับกด E S C เพื่อออก ก็ Smart Dimension ครับคลิกเส้นนี้และเส้นนี้ฮะเราก็จะได้ ประมาณนี้ครับ คลิกถูกเลยครับ Smart Dimension ต่อ นี้เลยฮะ แบบนี้เลยฮะ Smart Dimension เรื่อยๆ ก็เส้นนี้กับ แล้วก็ใช้ออกจาก Smart Dimension ครับ ใช้คำสั่ง line for construction แล้วก็กดจุดนี้ลากมาตรงนี้ฮะ เฮ้ย E S C โอ้ผิดผิด ขออภัยฮะสายตาสั้นไม่ค่อยดี <laughs> เอ่อ for construction แล้วก็กดจุดนี้แล้วก็จุด นี้ฮะ E S C เพื่อออกแล้วก็ Smart Dimension ฮะ ก็ใช้ Smart Dimension กดจุดนี้และจุดนี้ฮะก็เนี่ยสามสิบองศากดโอเค ก็วงกลมนี้ฮะ Smart Dimension วงกลมนี้สี่สิบ แล้วก็ไปที่ Circle นะ อันนี้ฮะ จากนั้นก็เอ่อ for construction ฮะจากนั้นก็ใช้ Smart Dimension ฮะ ก็ลากมาฮะ นี้ฮะ ก็ประมาณนี้กดออกจาก Smart Dimension จากนั้นก็ไปที่เอ่อ คลิกถูกนะครับแล้วก็ไปที่เอ่อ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  ที่เปลี่ยนชื่ออันนี้ Sheet Format ครับ ก็ ทึบ ลบนะก็ พิมพ์เป็น T D ตัวใหญ่ D S เฮ้ย S ตรงนี้สิ E T C H E S ลบศูนย์สาม ปรับขนาดสักหน่อย มากมาเอาสักประมาณนี้แล้วกันครับ เอ่ออีกนิดนึงอ่าสวยกำลังพอดีจากนั้นก็ ก็อันนี้ฮะเอ่อ เป็น ทู D ลบ ก็ออกจากหน้า Edit Sheet Format นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับขออนุญาตไม่เซฟนะครับ กลัวระบบเต็ม ก็ ขอบคุณครับขอจบการเสียงนี้